คุณเคยเลือกรูปหน้าศพตัวเองไว้หรือยังคะ เขาคนนี้เลือกไว้แล้วค่ะ พร้อมโฟลเดอร์และชื่อไฟล์เรียบร้อย เขาชื่อว่านิ้วกลม นักเขียนผู้พาเราเข้าใจชีวิตด้วยภาษาธรรมดา เขาเคยพูดว่า ถ้าเลือกวันตายไม่ได้ แต่เราพอเลือกได้บางอย่าง อย่างเช่น รูปหน้าศพ เขาบอกคนใกล้ชิดไว้เลยค่ะว่า วันไหนที่เขาตายให้หารูปนี้ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาคิด ไม่ต้องลังเล รูปนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราว ฟันซี่บิ่นจากการวิ่งเล่นตอนเด็ก รอยตีนกาที่ได้จากการหัวเราะกับมิตรสหาย กระฝ้าจากการออกผจญภัย และเสื้อตัวเก่งที่เขาใส่บ่อยจนคนจำได้ การเลือกรูปหน้าศพกลายเป็นการย้อนถามตัวเองว่า เรามีชีวิตแบบที่เราชอบหรือยัง เราพอใจกับสิ่งที่เราเป็นหรือเปล่า และเราพร้อมตายหรือยัง ถ้าวันพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายของคุณ คุณอยากให้คนจำคุณจากภาพแบบไหนคะ?